สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การสำรวจเนื้อหากันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีแหล่งข้อมูลที่เอ่อน่าสนใจมากๆเลยค่ะ เป็นวิดีโอที่อธิบายแนวคิดสำคัญที่เป็นแก่นเลยของพระพุทธศาสนา
ครับผม
นั่นก็คืออริยสัจสี่ค่ะ ซึ่งหลายคนอาจจะแบบเคยได้ยินเนาะ แต่ก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจความหมายที่มันลึกซึ้งจริง ๆ เท่าไหร่
ใช่ครับ เนื้อหาชิ้นนี้เขาพยายามนำเสนออริยสัจสี่ในมุมมองที่เอ่อมันเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันเราได้ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับว่าหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบเมื่อเอ่อสองพันห้าร้อย กว่าปีก่อนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย แต่เป็นเรื่องธรรมชาติของชีวิตเรานี่เองเลยครับ เป็นเหมือนแกนกลางที่ธรรมะทั้งหมดเอ่อหมุนรอบเลยก็ว่าได้นะ
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมากลั่นเอาแก่นสารสำคัญที่สุด จากวิดีโอที่ว่านี้มาทำความเข้าใจกันให้ชัดๆ ไปเลย ว่าอริยสัจสี่คืออะไรทำไมถึงถูกยกให้เป็นหัวใจสำคัญขนาดนั้น และเราจะมองเห็นความเชื่อมโยง หรือว่าประยุกต์ใช้ความเข้าใจนี้ในชีวิตได้ยังไงบ้าง เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มสำรวจเนื้อหานี้ไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ จุดแรกที่เนื้อหาเน้นย้ำมากๆเลยนะคะ คือความสำคัญของอริยสัจสี่ว่าเปรียบเหมือนหัวใจของการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเลยทำไมถึงเทียบความสำคัญไว้สูงขนาดนั้นเลยล่ะคะ
ในเนื้อหาเนี่ยครับเขาอธิบายว่า เพราะว่าธรรมะทั้งหมดที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ ซึ่งเอ่อเรามักจะพูดกันว่ามีถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ใช่ไหมครับ จริงๆ แล้วเนี่ยทั้งหมดสามารถย่อรวมลงมา หรือว่าจะแตกแขนงออกไปจากอริยสัจสี่นี้ได้ทั้งหมดเลย มีการอุปมาที่พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้เองด้วยครับ เปรียบเหมือนรอยเท้าของสัตว์ต่างๆ ในป่า ไม่ว่าจะมีเยอะแค่ไหน ก็สามารถบรรจุลงในรอยเท้าช้างที่ใหญ่ที่สุดได้ฉันใด ธรรมะทั้งปวงก็รวมลงในอริยสัจสี่ได้ฉันนั้นเลยครับ ดังนั้นเนี่ยการเข้าใจอริยสัจสี่อย่างถ่องแท้ ก็เหมือนกับการเข้าใจภาพรวมของคำสอนทั้งหมดเลยทีเดียว
โห ฟังดูยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ แต่ในขณะเดียวกัน เนื้อหาก็บอกว่า แม้ชื่อจะเป็นภาษาบาลีที่ดูขลังๆเนาะ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ย แต่จริง ๆ แล้วมันคือเรื่องธรรมชาติมากๆ เรียบง่าย แต่กลับถูกบางอย่างบดบังไว้ทำให้เรามองไม่เห็น ประมาณนั้นหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ คือความท้าทายอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวหลักการมันซับซ้อนนะ แต่อยู่ที่การจะทำความเข้าใจสิ่งที่มันดูเหมือนธรรมดามากๆ แต่เรากลับมองข้ามไป เนื้อหาในวิดีโอเนี่ยเขาก็เลยพยายามแกะโครงสร้างของอริยสัจสี่ออกมา ให้เห็นเป็นระบบที่เอ่อเข้าใจง่ายขึ้น โดยแบ่งเป็น สอง คู่ครับ ที่มีความสัมพันธ์กันแบบเหตุและผล
อ๋อ แบ่งเป็นสองคู่ ยังไงบ้างคะ ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยค่ะ น่าจะทำให้เห็นภาพรวมได้ชัดขึ้นเยอะเลย
ได้ครับ คู่แรกเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับปัญหาที่เราเผชิญอยู่ หรือว่าความทุกข์นะครับ ก็จะประกอบด้วยอย่างแรกคือทุกขสัจจะหรือทุกข์นั่นเอง เนื้อหาเขาเรียกว่าผลทุกข์ครับ คือสภาพปัญหาหรือผลลัพธ์ที่เรากำลังประสบอยู่ ตัวแทนที่ชัดเจนที่สุดก็คือ ร่างกายกับใจของเรานี่แหละครับ หรือที่เรียกว่าขันธ์ห้า มีรูป เวทนาสัญญา สังขารวิญญาณ พวกนี้ครับ ซึ่งประกอบกันเป็นชีวิตเรา การที่เรามีกายมีใจแบบนี้มันเป็นผลนะครับ ที่เกิดจากเหตุในอดีต หรือว่ากรรมที่เคยทำมา ในเนื้อหายังชี้ด้วยนะครับว่า การที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยก็ถือเป็นผลของกุศลกรรมในอดีตนะ โดยเฉพาะการเคยรักษาศีลห้ามาก่อน
ขันธ์ห้านี่ รบกวนอธิบายเพิ่มอีกนิดได้ไหมคะว่า มันคืออะไรกันแน่ที่เรายึดถือว่าเป็นตัวเราอยู่ทุกวันนี้
อ๋อ ได้ครับ ขันธ์ห้าก็คือส่วนประกอบ ห้า กลุ่มที่รวมกันเป็นชีวิต หรือสิ่งที่เรามักจะเข้าใจผิดไปว่าเป็นตัวตนจริง ๆ ของเรานะครับ ก็จะมีรูปก็คือร่างกายเราวัตถุต่างๆ เวทนาก็คือความรู้สึก สุข ทุกข์ หรือเฉยๆนะครับ สัญญาคือความจำได้หมายรู้ สังขารคือความคิดปรุงแต่งต่างๆ ทั้งดีไม่ดี แล้วก็วิญญาณคือการรับรู้ผ่านทางตา หู จมูก ลิ้น กายใจ ทั้งหมดนี้แหละครับ คือผลทุกข์ที่เราต้องเจอ เพราะมันไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงตลอด แล้วก็บังคับจริง ๆ ไม่ได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ขันธ์ห้าคือตัวผลทุกข์ที่เราประสบอยู่ แล้วอีกส่วนในคู่แรกคืออะไรคะ
คือสมุทัยสัจจะหรือสมุทัยครับ เนื้อหาเรียกว่าเหตุทุกข์ คือต้นตอหรือสาเหตุที่ทำให้เกิดผลทุกข์ หรือขันธ์ห้าหรือความทุกข์ต่างๆ เหล่านั้นขึ้นมานั่นเองครับ
พอจะเห็นภาพคู่แรกแล้วค่ะ คือมีเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์สมุทัย แล้วก็ผลของมันคือความทุกข์ที่เราเจอทุกข์ขันธ์ห้า อืม แล้วคู่ที่สองล่ะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
ผู้ที่สองเนี่ยจะเป็นฝั่งตรงข้ามกันเลยครับ คือเกี่ยวกับความสุข หรือการดับทุกข์ครับผม เริ่มจากข้อที่ สาม คือนิโรธสัจจะหรือนิโรธ เนื้อหาเขาเรียกว่าผลสุข หมายถึงสภาวะที่ปัญหาหรือความทุกข์เนี่ยมันดับไปโดยสิ้นเชิงเลย เป็นเป้าหมายสูงสุด หรือสภาวะที่เราเรียกว่านิพพานนั่นแหละครับ
ค่ะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายที่จะเป็นเหตุให้ไปถึงผลนั้น
ก็คือมรรคสัจจะหรือมรรคครับ เนื้อหาเรียกว่าเหตุสุข อันนี้ก็คือหนทาง ข้อปฏิบัติ หรือว่าวิธีการที่จะนำเราไปสู่ผลสุข หรือนิโรธนั่นเองครับ
อ๋อ พอแบ่งเป็นสองคู่แบบนี้ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ สรุปก็คือมีคู่ของเหตุทุกข์ คือสมุทัยซึ่งนำไปสู่ผลทุกข์ ก็คือทุกข์ หรือขันธ์ห้า แล้วก็มีคู่ของเหตุสุข คือมรรคที่ถ้าปฏิบัติแล้วเนี่ยจะนำไปสู่ผลสุข คือนิโรธ หรือนิพพาน ภาพรวมก็คือแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ การจัดกลุ่มแบบนี้มันช่วยให้เราเห็นโครงสร้างความสัมพันธ์เชิงเหตุผลได้ง่ายขึ้นมากๆครับ ว่าทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปนะ ทั้งฝั่งปัญหาแล้วก็ฝั่งทางออก
เชื่อมโยงกัน
ครับ เนื้อหาเขาอธิบายกลไกไว้อย่างเอ่อค่อนข้างตรงไปตรงมามากครับ คือใช้หลักการเหมือนหนามยอกเอาหนามบ่ง หรือว่าแก้ที่เหตุนั่นก็คือ การนำเอาเหตุสุขมรรคมาจัดการกับเหตุทุกข์ สมุทัยโดยตรงเลยครับ
การจัดการที่ว่านี่คือทำยังไงคะ เหมือนเป็นการต่อสู้กันภายในจิตใจเราเองเหรอคะ
คล้ายๆ แบบนั้นเลยครับ คือเมื่อเราลงมือปฏิบัติมรรคซึ่งเป็นเหตุปัจจัยฝ่ายดีนะครับ ฝ่ายที่นำไปสู่ความดับทุกข์ ให้มันมีกำลังมากขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะเข้าไปลดทอนกำลัง แล้วก็ในที่สุดก็สามารถกำจัดสมุทัยซึ่งเป็นเหตุปัจจัยฝ่ายก่อทุกข์ได้ พอกำจัดได้แล้วเนี่ย เมื่อเหตุแห่งทุกข์มันดับไปแล้ว ผลทุกข์ที่เคยเกิดขึ้นเพราะเหตุนั้น อย่างเช่น ความทุกข์ที่เกิดจากขันธ์ห้า มันก็ย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ ก็ต้องดับตามไปด้วยเป็นธรรมดาครับ
อ๋อ เหมือนถอนรากถอนโคนของปัญหาเลยนะคะ พอรากมันถูกถอนออกไปแล้วลำต้นกิ่งใบมันก็เหี่ยวแห้งไปเอง แล้วสุดท้ายจะเหลืออะไรอยู่คะ
สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือฝ่ายของความสุขล้วนๆเลยครับ คือเหตุสุขมรรคที่เราได้ปฏิบัติจนมีกำลังแล้ว กับผลสุข นิโรธ หรือนิพพาน ซึ่งเป็นผลจากการดับเหตุทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิงแล้วจริง ๆ นี่คือภาพรวมกลไกการทำงานตามที่เนื้อหาได้อธิบายไว้นะครับ
ประเด็นนี้น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ มันทำให้เห็นว่าการพ้นทุกข์ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หรือว่าการไปอ้อนวอนขอนะคะ แต่เป็นกระบวนการที่มีเหตุมีผลจริง ๆ แสดงว่าหัวใจสำคัญมากๆ เลยก็คือ เราต้องรู้ให้ชัดเลยว่า อะไรคือเหตุทุกข์ที่เราต้องเข้าไปจัดการ และอะไรคือเหตุสุขที่เราต้องนำมาใช้เป็นเครื่องมือ ถูกไหมคะ
ถูกต้องที่สุดเลยครับ การวินิจฉัยเหตุให้ถูกฝั่งเนี่ยแหละ คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากๆเลยครับ
งั้นเราลองมาเจาะลึกที่เหตุทุกข์หรือสมุทัยตามที่เนื้อหาอธิบายกันก่อนเลยค่ะ ตัวการหลักๆที่เห็นได้ชัดๆเลยที่ทำให้เราเป็นทุกข์เนี่ยคืออะไรคะ
เหตุทุกข์ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะครับ แล้วเนื้อหาก็เน้นย้ำว่าเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนเลยในชีวิตประจำวันของเรา ก็คือตัณหาครับ หรือความทะยานอยาก ซึ่งเนื้อหาเขาได้จำแนกไว้ สาม ลักษณะนะครับ เพื่อให้เราเห็นภาพชัดขึ้น
มีอะไรบ้างคะ พอจะอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆได้ไหมคะ
ได้ครับ สาม ลักษณะนั้นก็คือ หนึ่ง. กามตัณหา อันนี้คือความอยากในสิ่งที่น่าพอใจ ผ่านประสาทสัมผัสทั้งห้าแล้วก็ใจเรา เช่นอยากเห็นรูปสวยๆ ฟังเสียงเพราะๆ ได้กลิ่นหอมๆ ลิ้มรสอร่อยๆ สัมผัสที่นุ่มนวล หรือคิดถึงเรื่องที่มันเพลินเพลินใจ สอง. ภวะตัณหา อันนี้คือความอยากมี อยากเป็น อยากให้สิ่งที่ชอบเนี่ยมันอยู่ตลอดไป อยากได้ภาวะที่ตัวเองพอใจ เช่น อยากรวย อยากมีชื่อเสียง อยากเป็นคนสำคัญ หรือว่ายึดติดกับสถานะบางอย่างอะไรแบบนี้ครับ สาม. วิภวตัณหา อันนี้จะตรงกันข้ามเลย คือความไม่อยากมี ไม่อยากเป็น เมื่อเจอกับสิ่งที่ไม่น่าพอใจ ก็เกิดความอยากที่จะผลักไสออกไป อยากทำลาย อยากหนีไปจากสภาวะนั้น หรือไม่อยากเป็นในสิ่งที่เราไม่ชอบ โดยรวมๆแล้วก็คือความดิ้นรนทะยานอยากที่มันขับเคลื่อนด้วยความพอใจหรือไม่พอใจในสิ่งที่มากระทบเรานี้เองครับ ซึ่งทั้งหมดนี้มันมีรากฐานมาจากความรู้สึกว่า มีตัวเราที่เป็นผู้เสพ ผู้ยึด หรือว่าผู้ผลักไสสิ่งนั้นๆนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ตัณหาก็คือความอยากที่มันดิ้นดิ้นอยู่ในใจเรานี่เอง แล้วความอยากนี้มันสร้างปัญหาหรือนำไปสู่การสร้างกรรมที่เป็นเหตุทุกข์ต่อไปได้ยังไงคะ
เนื้อหาเขาอธิบายกลไกการทำงานของมันไว้เป็นลำดับขั้นเลยครับ คือเมื่อตัณหาหรือความอยากในใจมันเกิดขึ้น มันก็จะผลักดันให้เกิดมโนกรรมก่อนเลย คือการคิดนึกปรุงแต่งไปตามอำนาจความอยากนั้นก่อนในใจเรา ทีนี้พอความคิดนั้นมันมีกำลังแรงขึ้น เก็บไว้ในใจไม่ไหวแล้ว ก็จะแสดงออกมาเป็นวจีกรรม คือการพูดออกมา อาจจะบ่นพึมพำกับตัวเองก่อน หรือผู้สื่อสารกับคนอื่น และถ้าความอยากนั้นมันรุนแรงมากๆ ความคิดคำพูดก็มีกำลังเต็มที่แล้ว ก็จะนำไปสู่กายกรรม คือการลงมือกระทำทางกาย เพื่อไปสนองความอยากนั้น เมื่อการกระทำมันครบทั้ง สาม ทางนี้แล้วนะครับ คือคิดพูดทำด้วยเจตนาที่มันขับเคลื่อนโดยตัณหาเนี่ย ก็จะกลายเป็นกรรมที่สมบูรณ์ ซึ่งก็จะให้ผลตามมาที่เราเรียกว่าวิบากกรรมนั่นเองครับ
ซึ่งวิบากกรรมที่ว่านี้ก็คือผลทุกข์ที่เราคุยกันตอนแรกนั่นเอง ใช่ไหมคะ
ใช่หรอครับ วิบากกรรมก็คือผลที่เราต้องรับ เช่น การต้องกลับมาเกิดอีก มีขันธ์ห้าอีก ประสบความแก่ความเจ็บความตาย ความพลัดพราก แล้วก็ความทุกข์ทางใจต่างๆ นานา ที่ล้วนเกี่ยวเนื่องกับการมีกายมีใจนี้ วนเวียนไปแบบไม่รู้จบเลยครับ
ฟังดูเหมือนว่าตัณหาเป็นตัวการสำคัญมากๆเลยนะคะ แต่ว่าในเนื้อหาวิดีโอเหมือนจะไม่ได้หยุดแค่นั้นนะคะ เขายังชวนให้มองลึกลงไปอีกว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยอะไรคือสิ่งที่อยู่เบื้องหลังหรือเป็นรากของตัณหาอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ จุดนี้เป็นประเด็นที่เนื้อหาชิ้นนี้เขาพยายามจะชี้ให้เห็นเป็นพิเศษเลยครับ ว่าการบอกว่าตัณหาเป็นเหตุทุกข์เนี่ยถูกต้องครับ แต่มันอาจจะเหมือนเป็นแค่อาการหรือเหตุที่อยู่ชั้นนอกๆ ถ้าจะแก้ปัญหาให้ถึงรากจริงๆเนี่ยต้องสืบค้นลงไปอีกว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้ตัณหามันเกิดขึ้นมาได้ตั้งแต่แรกเลย
แล้วเนื้อหาเขาเชื่อมโยงไปถึงอะไรคะ ต้นตอที่ลึกกว่านั้น
เขาเชื่อมโยงไปถึงสักกายทิฏฐิครับ ซึ่งเป็นศัพท์ทางธรรม แปลว่าความเห็นผิดว่ากายใจนี้เป็นตัวตนที่แท้จริง หรือความยึดมั่นว่ามีตัวเราอยู่จริง ๆ เป็นกิเลสพื้นฐานข้อแรกสุดเลยนะครับ ที่ผู้ปฏิบัติธรรมจะต้องพยายามทำความเข้าใจแล้วก็ละวางให้ได้
แล้วเนื้อหามีวิธีอธิบายหรือว่าวิธีที่เราจะเห็นเจ้าสักกายทิฏฐินี้ได้ยังไงบ้างคะ เหมือนเขาใช้วิธีตั้งคำถามง่ายๆ เพื่อสาวไปหาต้นตอใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นวิธีการที่น่าสนใจแล้วก็ชวนให้คิดตามมาก ๆ เลย เนื้อหาเล่าถึงการลองตั้งคำถามง่าย ๆ แต่ตรงประเด็นมากครับว่า เวลาเกิดความอยากหรือตัณหาขึ้นมาเนี่ย ถามจริง ๆ ว่าใครเป็นคนอยาก
อืมคำตอบที่คนส่วนใหญ่มักจะตอบก็น่าจะเป็น
จากประสบการณ์ที่เนื้อหาเขาเล่ามานะครับ ส่วนใหญ่มักจะตอบว่า ใจมันอยาก หรือความรู้สึกมันอยากอะไรแบบนี้ พอได้คำตอบนี้ปุ๊บเขาก็ถามย้ำลงไปอีกว่า แล้วใจใครอยากล่ะ
อันนี้คำตอบน่าจะชัดเจนขึ้นนะคะ
ใช่ครับคำตอบที่ตามมาแทบจะทันทีเลยก็คือ ใจเราหรือใจฉัน นี่แหละครับ คือจุดที่มันเผยให้เห็นความยึดมั่นที่ซ่อนอยู่ลึกๆ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพความยึดมั่นนี้แบบชัดๆ ไปเลยถึงแก่น ถึงความรู้สึกเป็นเจ้าเข้าเจ้าของแบบดิบๆ ที่มันฝังลึกอยู่ข้างในเนี่ย เนื้อหาเลยเสนอว่าอาจจะต้องลองใช้ภาษาที่มันตรงไปตรงมายิ่งกว่านั้นอีก เหมือนภาษาเก่าๆ หรือภาษาพ่อขุนที่อาจจะฟังดูหยาบหน่อยนะครับ แต่ว่ามันสะท้อนความรู้สึกจริง ๆ ข้างในคือใจกูนะครับที่มันอยาก
อ๋อ เข้าใจวิธีการสาวหาต้นตอแล้วค่ะ การใช้คำว่าใจกูในที่นี้ไม่ใช่คำหยาบคาย แต่การชี้ให้เห็นถึงความรู้สึกเป็นเจ้าของอย่างรุนแรง ที่เรามีต่อกายใจนี้ว่ามันคือของกูจริง ๆ แสดงว่าตัวการที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังตัณหาหรือความอยากทั้งปวงก็คือ
ก็คือความเห็นผิดมิจฉาทิฏฐิที่เข้าไปยึดมั่นอย่างเหนียวแน่นเลยครับว่า ขันธ์ห้าหรือกายกับใจนี้ เป็นตัวกูของกู เป็นตัวตนที่แท้จริง หรือที่เรียกว่าอัตตาเนี่ยแหละครับ คือรากเหง้าของเหตุทุกข์ที่ลึกซึ้งที่สุดตามที่เนื้อหานี้ชี้ให้เห็นเลยครับ ตัณหาเป็นเพียงแค่อาการที่แสดงออกมาจากความยึดมั่นในอัตตานี้เอง
พอเราเจาะลงไปเจอรากเหง้าของเหตุทุกข์แล้วนะคะ ว่าคือความเห็นผิดที่ยึดมั่นในอัตตาหรือตัวกูของกู มิจฉาทิฏฐิ ทีนี้พลิกกลับมาดูฝั่งทางออกหรือฝั่งเหตุสุขบ้างค่ะ มันคืออะไรคะสิ่งที่จะมาต่อกรกับเจ้าอัตตานี้ได้
ครับ เมื่อเราเห็นแล้วว่าเหตุทุกข์คือความเห็นผิดใช่ไหมครับ เหตุสุขก็ต้องเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงเลยครับ นั่นก็คือความเห็นถูกสัมมาทิฏฐิ
ความเห็นถูกในที่นี้หมายถึงเห็นถูกเรื่องอะไรคะ
หมายถึงการเห็นตามความเป็นจริงครับ ว่ากายใจหรือขันธ์ห้าที่ประกอบกันเป็นชีวิตนี้ มันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง ไม่ใช่ตัวกูของกูอย่างที่เราเคยเข้าใจผิดไป แต่มันเป็นเพียงสภาวะธรรมชาติที่เกิดขึ้น แล้วก็ดับไปตามเหตุปัจจัย เป็นของที่ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ คือทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ แล้วก็ไม่ใช่ตัวตนที่จะบังคับบัญชาได้จริง สภาวะที่ตรงกันข้ามกับอัตตานี้ เราเรียกว่าอนัตตาครับ
ถ้าอย่างนั้นกระบวนการปฏิบัติธรรมตามแนวทางนี้ ก็คือการนำเอาความเห็นถูกเรื่องอนัตตา ไปต่อสู้โดยตรงกับความเห็นผิดเรื่องอัตตาแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องแม่นยำเลยครับ เนื้อหาสรุปหัวใจของการปฏิบัติไว้ตรงนี้เลย คือการใช้สัมมาทิฏฐิ ซึ่งมันส่วนหนึ่งของมรรคหรือเหตุสุขเนี่ยแหละครับ เป็นอาวุธหลักเลย เข้าไปต่อสู้ทำลายล้างมิจฉาทิฏฐิที่เป็นรากของเหตุทุกข์ หรือพูดอีกอย่างก็คือ ใช้ปัญญาความเข้าใจในความเป็นอนัตตา คือความไม่มีตัวตนที่แท้จริงเนี่ยไปสลายความยึดมั่นหลงผิดในอัตตา หรือความเป็นตัวตน
โอ้โห เหมือนสงครามภายในระหว่างความเข้าใจถูกกับความเข้าใจผิดเลยนะคะ แล้วผลลัพธ์ของการต่อสู้นี้คืออะไรคะ
ถ้าฝ่ายความเห็นถูก หรือสัมมาทิฏฐิอนัตตาเนี่ยมีกำลังมากพอ แล้วก็สามารถเอาชนะความเห็นผิด คือมิจฉาทิฏฐิอัตตาได้เนี่ยนะครับ ความเห็นผิดนั้นก็จะดับไป พอรากเหง้าของทุกข์คือความยึดมั่นในอัตตาถูกทำลายลง เหตุแห่งทุกข์อื่นๆ อย่างเช่น ตัณหาที่เคยแตกหน่อมาจากรากนี้ก็จะพลอยดับไปด้วย และเมื่อเหตุทุกข์ดับ ผลทุกข์ทั้งปวงที่เคยเกิดจากเหตุเหล่านั้น ก็ย่อมดับตามไปด้วยอย่างแน่นอนครับ
และสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือ
ก็คือสภาวะที่ปราศจากทุกข์โดยสิ้นเชิงเลยครับ คือมีแต่เหตุสุข สัมมาทิฏฐิและองค์มรรคอื่นๆ และผลสุข นิโรธ หรือนิพพาน ซึ่งเป็นสภาวะที่สงบเย็น แล้วก็เป็นอิสระอย่างแท้จริงเลยครับ
เข้าใจภาพรวมของกลไกทั้งหมดแล้วค่ะ มันคือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่เลย จากการมองโลกและตัวเองแบบผิดๆ คืออัตตา ไปสู่การมองตามความเป็นจริง คืออนัตตา ทีนี้ตัวเหตุสุขหรือมรรคที่เราจะใช้เป็นเครื่องมือในการต่อสู้นี้ มันมีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ นอกจากสัมมาทิฏฐิที่เราคุยกันไป
ครับ เนื้อหาได้เกริ่นนำไว้ชัดเจนครับว่ามรรคหรือเหตุสุขที่จะนำมาใช้ต่อสู้นี้ ไม่ได้มีเพียงแค่ความเห็นถูก หรือสัมมาทิฏฐิลอยๆ อย่างเดียวนะครับ แต่ประกอบด้วยองค์ประกอบที่เกื้อหนุนกัน รวมทั้งหมด แปด อย่าง ที่เรียกรวมกันว่ามรรคมีองค์ แปด ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ทรงจัดลำดับ แล้วก็วางโครงสร้างไว้ได้อย่างเป็นระบบ แล้วก็สมบูรณ์มากๆเลยครับ
มีอะไรบ้างคะ พอจะบอกภาพรวมคร่าวๆได้ไหมคะว่า องค์ประกอบทั้ง แปด มีลักษณะยังไงบ้าง
พระพุทธเจ้าท่านทรงจัดลำดับไว้น่าสนใจมากครับ คือเริ่มต้นด้วยกลุ่มปัญญาก่อนเลย ซึ่งก็คือ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ ความเห็นถูกเรื่องอริยสัจอนัตตา ที่เราเน้นย้ำกันไปแล้ว และ สอง สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบคือคิดจะออกจากกาม คิดไม่พยาบาท คิดไม่เบียดเบียน สองข้อนี้เป็นเหมือนหัวหอก หรือตัวนำทัพเลยครับ
น่าสนใจค่ะ ที่เอาปัญญาขึ้นก่อน แล้วตามด้วยอะไรคะ
ตามด้วยกลุ่มศีลครับ คือ สาม สัมมาวาจา เจรจาชอบ คือไม่พูดโกหก ส่อเสียด คำหยาบ เพ้อเจ้อ สี่ สัมมากัมมันตะ ทำการงานชอบ คือไม่ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม และ ห้า สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบ คือเว้นจากอาชีพที่ทุจริต หรือเบียดเบียนผู้อื่น กลุ่มศีลนี้จะเป็นเหมือนเกราะป้องกัน และก็สร้างพื้นฐานที่มั่นคงให้เราครับ
มีปัญญานำ มีศีลเป็นพื้น และจบด้วยกลุ่มไหนคะ
พยายามชอบ คือเพียรป้องกันบาปอกุศลที่ยังไม่เกิด ละบาปที่เกิดแล้ว สร้างกุศลที่ยังไม่เกิด รักษากุศลที่เกิดแล้ว เจ็ด สัมมาสติ ระลึกชอบ คือมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมในกายเวทนาจิตธรรม และ แปด สัมมาสมาธิ ตั้งใจมั่นชอบ คือมีจิตตั้งมั่นแน่วแน่ในอารมณ์กรรมฐาน กลุ่มสมาธินี้จะเป็นเหมือนกำลังและก็ความคมชัดของจิตใจครับ
โห ครบทั้ง แปด องค์ประกอบเลยนะคะ การจัดลำดับแบบปัญญา ศีล สมาธินี่ดูมีนัยยะสำคัญมากเลย เนื้อหาเขาก็คงบอกใช่ไหมคะว่ารายละเอียดแต่ละข้อคงต้องคุยกันยาวเลย
ใช่ครับ เนื้อหาเพียงแต่เกริ่นโครงสร้างของมรรคมีองค์ แปด ไว้ เพื่อให้เห็นว่าเครื่องมือในการดับทุกข์นั้น มีครบถ้วนแล้วก็เป็นระบบมากๆ แต่การจะลงรายละเอียดแต่ละข้อนั้น คงต้องใช้เวลาพอสมควรเลยครับ ซึ่งอาจจะต้องเป็นโอกาสถัดไปนะครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นสรุปจากการสำรวจเนื้อหาในวันนี้นะคะ การทำความเข้าใจอริยสัจ สี่ ในมุมมองที่แหล่งข้อมูลนี้นำเสนอ ก็คือการมองเห็นวงจรของปัญหาชีวิตเรา เริ่มจากเหตุทุกข์ที่มีรากฐานลึกสุดเลยคือความเห็นผิดว่ามีตัวตน หรือมิจฉาทิฏฐิอัตตา ซึ่งมันแสดงออกมาเป็นตัณหา แล้วก็นำไปสู่การสร้างกรรมและรับผลทุกข์ก็คือความไม่สมหวังต่างๆ ในชีวิตเราหรือขันธ์ห้านี่เอง และในขณะเดียวกันก็มองเห็นเส้นทางออกจากวงจรนี้ด้วย คือการสร้างเหตุสุข ซึ่งก็คือการปฏิบัติมรรคมีองค์ แปด โดยมีความเห็นถูกหรือสัมมาทิฏฐิอนัตตาเป็นหัวใจสำคัญมากๆ เพื่อเข้าไปทำลายเหตุทุกข์คือมิจฉาทิฏฐิอัตตา พอเหตุทุกข์ดับผลทุกข์ก็ดับตามไปด้วย เหลือเพียงสภาวะของเหตุสุขคือมรรคและผลสุขคือนิโรธ
ใช่เลยครับ และจุดที่โดดเด่นแล้วก็น่าสนใจเป็นพิเศษจากเนื้อหาชุดนี้นะครับ คือการชี้เป้าอย่างชัดเจนมากๆไปที่ความเห็นผิดว่าเป็นตัวเรา หรือความรู้สึกยึดมั่นในอัตตาหรือตู้กูของกูนี่แหละ ว่าเป็นแกนกลางหรือรากเหง้าที่แท้จริงของปัญหาทั้งหมดในวงจรทุกข์ที่เราเผชิญกันอยู่นะครับ
ค่ะ ดังนั้นหลังจากที่เราได้สำรวจเนื้อหา แล้วก็ทำความเข้าใจถึงประเด็นสำคัญนี้แล้วคำถามทิ้งท้ายที่น่าจะลองนำไปขบคิด หรือสังเกตต่อในชีวิตประจำวันของเราก็คือ ในเมื่อเนื้อหานี้ช่วยชี้ให้เห็นว่า ต้นตอสำคัญอย่างหนึ่งของความทุกข์ ก็คือความเห็นผิดเกี่ยวกับตัวตน หรือความรู้สึกยึดมั่นในตัวกูของกู ที่มันฝังแน่นอยู่อย่างแนบเนียนมากๆ เนี่ย เราจะเริ่มสังเกตเห็นการทำงานของความรู้สึกยึดมั่นนี้ ในสถานการณ์ต่างๆ ของชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้างคะ มีวิธีง่าย ๆ อะไรไหม ที่เราพอจะเริ่มต้นฝึกฝนได้เลย เพื่อจะค่อยๆ มองเห็นสภาวะอัตตานี้ตามความเป็นจริง ไม่ใช่แค่เข้าใจในระดับความคิดนะคะ แต่เริ่มเห็นมันขณะที่มันกำลังทำงานอยู่จริง ๆ ลองนำคำถามนี้ไปพิจารณาต่อกันดูนะคะ